สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณครับ กับมิติใหม่ Channel ไฟว์ Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้า ซึ่งผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมสร้างภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อการรู้เท่าทันทุกความเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะมีผลต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของคุณผู้ชมในทุกมิติและทุกการแข่งขันที่ยั่งยืนนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทุกลมหายใจในวันนี้ของเรากำลังมีปัจจัยเสี่ยงจากการเผชิญปัญหามลพิษต่างๆมากมาย การ การพาคุณผู้ชมไป Go Green หรือมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีและยั่งยืนในวันนี้เราต้องรู้เท่าทันทุกมิติของความเปลี่ยนแปลงของคุณภาพอากาศในขณะนี้ครับนั่นคือปัญหาฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ภัยร้ายแฝงในอากาศที่คุกคามปอดของเราในทุกวันนี้ครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือฝุ่นละอองที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน สองจุดห้า ไมครอนนั้นเล็กขนาดไหน ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับดูไปที่ขนาดของเส้นผมของเราครับเส้นผมของมนุษย์เรานั้นโดยเฉลี่ยจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบ ไมครอน หรือกล่าวง่ายๆก็คือเจ้าฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นมีขนาดแค่ประมาณ หนึ่งใน ยี่สิบห้า เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมมนุษย์เท่านั้นเองครับดังนั้นครับเมื่อเราหายใจเข้าไปจึงสามารถเข้าไปลึกถึงถุงลมปอดชั้นในได้ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจและโรคปอดต่างๆยิ่งหากได้รับในปริมาณมากหรือเป็นเวลานานก็จะมีการสะสมตัวอยู่ในเนื้อเยื่อปอดทำให้การทำงานของปอดเสื่อมประสิทธิภาพตามมาด้วยเรื่องของหลอดลมอักเสบและมีอาการหอบหืดครับ คำถามคือฝุ่นพวกนี้มาจากไหนครับ หลักใหญ่ๆเลยก็คือเกิดจากการเผาไหม้ทั้งจากยานพาหนะการเผาวัสดุการเกษตรไฟป่าและกระบวนการทางอุตสาหกรรมนะครับศูนย์โอโซนและรังสีกองบริการดิจิทัลอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าความกดอากาศที่มีกำลังแรงมักทำให้เกิดลมแรงฝุ่นละอองก็จะระบายออกจากบรรยากาศที่เราอยู่ได้ดีตรงกันข้ามนะครับหากช่วงที่มีความกดอากาศกำลังอ่อนมวลอากาศก็มักจะนิ่งและเกิดปรากฏการณ์อากาศปิดหรือ inversion ทำให้อากาศนั้นไม่สามารถลอยตัวขึ้นในแนวดิ่งได้ตามปกติครับซึ่งการสังเกตที่เราจะรู้ได้เลยก็คือการมีสภาวะลมสงบหรือลมอ่อนเกิดขึ้นฝุ่นละอองก็จะมีการสะสมในอากาศได้หลายวันหลายสัปดาห์หรือนานกว่านั้นหากไม่มีฝนมาชะล้างออกไปนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นยังไม่ได้เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ในพื้นที่ที่เราอยู่อย่างเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่ายังมีปัญหาหมอกควันไฟข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยและหมอกควันมลพิษที่ลอยข้ามเมืองเข้าไปในอีกเขตเมืองด้วยเช่นกันนะครับนอกจากนี้ยังมีปัจจัยด้านความหนาแน่นของอาคารที่บดบังการระบายอากาศจนเกิดการสะสมของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากก็คือสภาพอากาศที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศที่ช่วยลดการสะสม ของปริมาณฝุ่นในอากาศนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางวันนั้นเราอาจจะพบว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า สะสมมากในช่วงเช้า แต่ช่วงกลางวันกลับหายไป นั่นก็เพราะว่ามีลมที่จะมาพัดพาฝุ่นไปยังที่อื่นๆนั่นเองครับตัวแปรด้านอัตราการระบายอากาศยังเป็นค่าที่บอกถึงความสามารถในการเคลื่อนที่ของอากาศทั้งในแนวราบและแนวดิ่งด้วยนะครับ หากค่าอัตราการระบายอากาศมีค่าสูง ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้น หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นจะลดลงครับ แต่ในทางตรงกันข้าม หากอัตราการระบายอากาศลดลง มักจะส่งผลให้คุณภาพอากาศลดลง หรือค่าความเข้มข้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นจะเพิ่มขึ้น แต่หากวันนั้นมีฝนตกก็สามารถทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นหายไปได้เช่นกันนะครับ งั้นเราจะมาดูการพยากรณ์อัตราการระบายอากาศ หนึ่ง สัปดาห์ข้างหน้าของกรุงเทพมหานครนะครับ ว่าเป็นอย่างไรจากข้อมูลของศูนย์โอโซน และรังสีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ จากภาพนะคุณผู้ชมดูที่แถบทางด้านขวามือก่อนนะครับ นี่คือเกณฑ์ที่บอกว่าอัตราการระบายอากาศในแต่ละวันนั้นดีแค่ไหนครับ สีแดงคือแย่ครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปถึงน้ำเงินคือดี และจากภาพก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เช้าวันแรกที่เราเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าชาวกทมอยู่กับสภาพอากาศที่มีการระบายอากาศที่แย่พอสมควรครับ แล้วพรุ่งนี้ สิบเจ็ด มกราคม จะดีขึ้นหน่อยครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วไฮไลท์สำคัญครับอยู่ตรงนี้ สิบแปด สิบเก้า มกราคม หรือพฤหัสศุกร์ครับ เห็นไหมครับ เป็นสีเกือบแดงและก็ส้มด้วยครับ นั่นหมายความว่ากทมจะมีแนวโน้มที่มีค่าคุณภาพอากาศใน สอง วันดังกล่าวนี้ จะเกินมาตรฐาน และเป็นอันตรายต่อการหายใจในหลายพื้นที่จากค่าอัตราการระบายอากาศที่เลวร้ายลงครับสำหรับบริเวณอื่นที่จะมีปัญหาแบบกทมแบบนี้ในช่วงวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคมก็คือชาวภาคเหนือตอนล่างนะครับ อัตราการระบายอากาศของท่านก็จะไม่ดีเช่นกัน ทำให้แนวโน้มค่าคุณภาพอากาศนั้นจะเกินมาตรฐานและมีอันตรายต่อการหายใจได้ครับ และนี่คือการรู้เท่าทันบริบทของการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green จะนำมาขยายให้ทราบในทุกมิติ เพื่อให้คุณผู้ชมได้มีภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อม ปรับวิถีชีวิตใหม่ที่มีความยั่งยืนรักโลกด้วยสองมือของเราภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green นะครับ มาดูอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ฝุ่นในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ จากภาพครับก็คือมีเพียงภาคอีสานและก็ภาคใต้เท่านั้นนะครับที่ฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นอยู่ในเกณฑ์ดีและก็ถึงดีมากเลยนะครับ นอกนั้นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตก ภาคตะวันออกและก็กรุงเทพปริมณฑลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะมีค่าของฝุ่นละอองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่มีเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับแล้วสถานการณ์ของการเผาหรือฮอตสปอตล่ะเป็นอย่างไร ข้อมูลดาวเทียมโซอุมิจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาอาเซียนหรือ เอ เอส เอ็ม ซี ระบุว่าแม้จนถึงขณะนี้ครับเพื่อนบ้านทางด้านตะวันออกของประเทศไทยครับก็คือกัมพูชายังมีการเผาอยู่มากนะครับผู้ชมดูได้จากจุดสีแดงๆนี้นะครับและก็มากสุดในบรรดาภูมิภาคของกัมพูชาลาวเวียดนามและก็ไทยเลยนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีการเผาอย่างรุนแรงหรือค่าตัวเลขที่ในแท่งของตัวเลขสูงเนี่ยครับคำว่าสูงนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในกัมพูชานั้นมีถึง สี่ ร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับขณะที่อีก สาม ประเทศนั้นยังมีอยู่แค่หลักสิบเท่านั้น ส่วนของไทยครับมีการพบการเผาในที่นากำลังมีมากขึ้นทางภาคอีสานนะครับสำหรับข้อปฏิบัติสำหรับคุณผู้ชมนะครับหากอยู่ในสถานการณ์ที่มีฝุ่นละอองที่มีค่าสูงก็คือต้องเฝ้าระวังสุขภาพตัวเองลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งและก็ใช้อุปกรณ์เช่นหน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองส่วนช่องทางติดตามเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่ที่ท่านอยู่ต้องดูจากแอป Air โฟร์ ไทยนะครับหรือที่เพจของศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษได้นะครับ แล้ววันนี้ครับผมมีเครือข่าย Channel ไฟว์ Go Green ที่ทำเรื่องของการศึกษาปัญหาฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศของประเทศไทยมากกว่า สิบ ปี ที่จะมาฉายภาพอันน่าเป็นห่วงของสถานการณ์คุณภาพอากาศไทยให้ท่านทราบครับ สวัสดีครับ อาจารย์สุรัตน์ครับจากภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ครับ
เป็นไงครับอาจารย์วันนี้มาเป็นครั้งที่สองของ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green วันนี้จะมาฉายภาพอะไรให้คุณผู้ชมทราบครับ
ครับ ภาพที่เห็นเราได้มาจากการเก็บตัวอย่างจาก เค ยู Tower ของเรามาเป็นเวลา สิบ ปี
ครับ
สิ่งที่เราเห็นก็คือฝุ่นมีหลายหน้า
ฝุ่นมีหลายหน้า
ครับแล้วแต่ละหน้ามีอันตรายไม่เหมือนกัน
เราจะลงรู้หรือรู้ลึกไปแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในช่วงต่อไปว่าฝุ่นที่ว่ามีหลายหน้านั้นเป็นอย่างไรสักครู่กับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ
สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
มาที่ช่วงที่สองของ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณช่วงเวลาของโลกนะครับตอนนี้เราอยู่กับดรสุรัตน์บัวเลิศ
ครับ
จากภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะสิ่งแวดล้อมมหาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้หัวข้อสำคัญที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือภารกิจ
ครับ
Go Green ช่วยคนไทยให้มีอากาศสะอาด
ครับ
แต่สิ่งสำคัญไปก่อนนั้นก็คือว่าเราต้องรู้รู้ลงไปให้มันลึกเมื่อกี้ในเบรกที่หนึ่งผมได้พูดถึงภาพใหญ่ให้เห็นละข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการศึกษา
ครับ
ที่ลงไปเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ครับ
เชิญอาจารย์โทนครับสิบกว่าปีทำอะไรบ้างครับ
สิบกว่าปีเราทำสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำโดยปกติเวลาที่เรามองเรื่องอากาศคุณภาพอากาศเราจะมองที่ระดับ ground level ระดับพื้นดิน
อ่า
แต่เราทำมากกว่านั้นเพราะอากาศมันมีขึ้นแล้วก็มีลง
อืม
ดังนั้นเราจึงวัดฝุ่นวัดก๊าซวัดอุตุนิยมวิทยาตามระดับความสูงโดยใช้สิ่งที่เราเรียกว่า
อ่า
เค ยู Tower
เค ยู Tower ครับ
ครับ เค ยู Tower เป็นเครื่องมือหลักของเรานะครับที่ใช้ในการศึกษาวิจัยแล้วก็ทำงานวิจัยต่างๆเหล่านี้มาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสิบปี
อืม เค ยู Tower ก็คือ
ครับ
หอคอยเกษตรศาสตร์
ครับเป็น
อ๋อคือตัวนี้
ใช่ครับเป็นหอคอยที่มันมีความสูงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเมตรนะครับ
อ่า อ่า
ติดตั้งอุปกรณ์ ติดตั้ง robot ในการที่จะเก็บตัวอย่าง ดึงอากาศ วัดตัวอย่าง เก็บข้อมูล
อ่า
สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของฝุ่นของอากาศที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวเรากำลังจะบอกว่าเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ว่ามีการศึกษาห้าระดับชั้นความสูงแต่ละชั้นเราจะได้ข้อมูลฝุ่นไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับอุตุนิยมวิทยาเรามีห้าชั้นเรื่องฝุ่นเรื่องก๊าซเรามีสามชั้นแต่ละชั้นมีความเข้มข้นไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
มี gradient หรือความต่างแตกต่างกันไป
สิบเมตรก็คือประมาณคอนโดชั้นที่สาม
ครับใช่ครับซึ่ง
สามสิบเมตรก็ชั้นที่สิบ
ใช่
อันอันนี้กำลังจะแทนคนที่อยู่สูงขึ้นไปเรื่อยๆที่จะเจอกับอากาศแล้วก็หมอกควันไฟได้
ใช่ครับ ยิ่งสูงไม่ได้หมายความว่าอากาศยิ่งดีเสมอไปนะครับ
อ่า
มันมีบางครั้งบางช่วงเวลาที่อากาศมีความผันผวนมีความแตกต่างกันไปดังนั้นไอ้เครื่องมือเหล่านี้มันจึงเป็นเครื่องมือที่เราเข้าใจพฤติกรรมของอากาศที่มันสามารถลอยขึ้นในเวลากลางวันและจมตัวลงในเวลากลางคืน
อัน อ้าวตอนนี้ยิ่งคนกรุงเทพหรือคนในเมืองอยู่ก็ตามตึกสูงมากๆกำลังจะบอกว่าคุณก็มีโอกาสเจอกับเรื่องของมลพิษทางอากาศที่แตกต่างกันไป
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
จากข้อมูลที่เราศึกษามาตั้งแต่ปีหนึ่ง สองพันสิบหก
อ่า
ข้อมูลเนี่ยเราพบอย่างหนึ่งว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร มีลักษณะของการเกิดที่แตกต่างกันออกไปที่ผมใช้คำว่าฝุ่นมีหลายหน้า
ฝุ่นมีหลายหน้า
ครับฝุ่นมีหลายหน้าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างเชิญดูภาพที่สองนะครับ
อ่ะดู
นี่ครับ คือข้อมูลที่รวบรวมและสรุปออกมาจากข้อมูลในอดีตที่เราเก็บตัวอย่างมา เราพบว่าฝุ่นเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหก pattern แต่สิ่งสำคัญที่ผมจะพูดเนี่ยมันมีอยู่สี่ pattern
อ๋อเดี๋ยวนะฮะ
รูปแบบการเกิดครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าฝุ่นมีอยู่ หลายหน้า
ครับ
มันคือ pattern ที่
เขาเกิด
อาจารย์จะพูดให้คนเข้าใจง่ายๆ
ใช่ครับ
นะครับงั้นหน้าที่หนึ่งหรือ pattern ที่หนึ่ง
ครับฝุ่นหน้าที่หนึ่งเราเรียกว่าฝุ่นหลังเที่ยงคืน
อืม
ลักษณะแบบนี้ หลังเที่ยงคืนปุ๊บเขาจะมีความเข้มข้นสูงขึ้นอย่างเร็วนะครับ
นี่ใช่ไหมครับอ่าตามภาพนี้
ใช่ครับแบบนี้ครับ ประเทศจีนก็พบลักษณะเช่นเดียวกันกับเราก็คือหลังเที่ยงคืนฝุ่นจะเพิ่มขึ้นสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
อืม
เร็วมากและหายไปในตอนเช้า
อ่าบ้านเราเกิดไหม
เกิดครับช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราก็เกิดในลักษณะแบบนี้ ที่สำคัญก็คือเขาเกิดกลางคืนเช้าเขาจะหายไป
กรมควบคุมมลพิษเพิ่งประกาศฤดูฝุ่นเมื่อตอนต้นต้นปี
ครับ ครับ
งั้นไม่ได้หมายความว่าฝุ่นฤดูฝุ่นที่เรากำลังเข้าใจนั้นไม่ได้หมายความว่าเพิ่งจะเพิ่งเกิด
ตัวนี้ ครับ
อาจารย์กำลังบอกว่า
มันเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง
อ๋อโดยเฉพาะเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นฝุ่นหลังเที่ยงคืนแต่เรานอน
มันมีความต่อเนื่อง ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อยู่ในบ้านเลยไม่เป็นไร
เราอาจจะไม่เห็นตัวเลขในเวลากลางคืนว่ามันขึ้นมันลงยังไงบ้างนะครับหลังเที่ยงคืนเขาจะมีตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ แล้วหน้าที่สองนะครับ
ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าอุณหภูมิผกผันครับ
อืม
อุณหภูมิผกผันหมายความว่าโดยปกติอุณหภูมิเนี่ยยิ่งสูงมันต้องยิ่งหนาว
อ่า
ไอการที่อุณหภูมิยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยมันทำให้อากาศเนี่ยมันลอยขึ้นได้ ถ้าอากาศร้อนเขาจะลอยขึ้นได้จนกระทั่งมันเจอที่อุณหภูมิที่สูงกว่าเขาจะหยุด
ครับ อืม
แต่อุณหภูมิผกผันเนี่ยหมายความว่าข้างบนเนี่ยมันร้อนงั้นอากาศลอยขึ้นไปปุ๊บเจออากาศที่ร้อนกว่าเขาจะหยุด
อืม
พอหยุดปุ๊บอากาศก็จะไม่ลอยอากาศใหม่ก็เข้าไม่ไม่เข้ามาแทนที่สิ่งที่ตามมาก็คือคำว่าการระบายอากาศที่คุณแซคพูดไปในเบรกที่แล้วต่ำลงนี่คือเหตุผลว่าทำไมอัตราการระบายอากาศต่ำลงเพราะมันเกิด
อ๋อ
inversion มันเป็นเหตุและมันเป็นผลซึ่งกันและกัน
ตอนนี้เกิดยังครับ
เกิดแล้วครับอุณหภูมิผกผันเนี่ยที่สำคัญถ้าเขาเกิดในเวลากลางวันในช่วงเวลาที่เราปล่อยมลสารเยอะๆปล่อยฝุ่นเยอะๆในเวลากลางวันมันก็จะเกิดการสะสมมาก
ครับ อ่า
เพราะมันไม่มีการระบายออกไป
อืม คือในช่วงเวลานี้ได้เกิดเรียกว่าฝุ่นจากอุณหภูมิผกผัน
ครับ
ในกรุงเทพแล้ว
ใช่ครับ
ช่วงเดือนอะไรครับ
เอ่อเนี่ยครับช่วงนี้มันเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วมกราปลายมกราเนี่ยก็จะเกิดขึ้นไป
อ่า อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วจะมีความรุนแรงมากในช่วงกลางวัน
ใช่ครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เราทำกิจกรรมอยู่
อืม
นะครับฉะนั้นไอ้ประเภทที่สองเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดแต่ประเภทที่สามคือในอนาคต
อืม
อันใกล้ประมาณสักมีนาเดี๋ยวเราจะเจอประเภทที่สามก็คือฝุ่นที่เกิดจากการเผาที่อื่นแล้วลอยเข้ามาหาเรานะครับ
คืออะไรครับ อ๋อ ตัวนี้นะครับ
ครับที่เมื่อกี้คุณแซคเริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องของ hotspot เนาะ
อ่า
hotspot ไม่ว่าจากในประเทศหรือต่างประเทศถ้าในช่วงเวลาที่อากาศมันเคลื่อนตัวได้ดีเราเรียกว่ามันช่วง unstable condition เขาก็จะพัดแล้วลอยเข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมช่วงนั้นก็คือช่วงเย็นอากาศจะจมตัวอีกครั้งหนึ่งมันก็ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นที่สะสมของฝุ่นในช่วงเวลานั้น
ครับ อ่า อ๋อ เราเจอฝุ่นหลายหน้าเลยนะอย่างนี้
ใช่ครับ
สามหน้าแล้วนะ
อ่าสามหน้า
สี่ ห้า หก พอจะสรุปแบบ
ตัวตัวที่สี่คือฝุ่นที่มันเกิดปฏิกิริยาเคมีในบรรยากาศ
ครับ
เราเคยได้ยินคำว่าโอโซน
อ่า
เราเคยได้ยินคำว่าปฏิกิริยาในอากาศแล้วมันเกิดเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กเกิดขึ้นอันนี้แหละครับเราเรียกมันว่าฝุ่นประเภทที่เราบอกว่าเป็นทุติยภูมิ secondary particle ตัวนี้
อืม
แต่ในวันหนึ่งมันอาจจะเกิดหลาย pattern คู่กันไปก็ได้เราเรียกมันว่าเป็น mixed pattern
อืม
ส่วน unpattern ก็คือเราจับรูปแบบมันไม่ได้
อ่า
นั้นอันนี้คือหกแบบที่เราพบจากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา
ถ้าเราเข้าใจฝุ่นทั้งหกแบบแล้วมันจะง่ายจะเอื้อต่อการจัดการยังไงครับ
ประเภทที่หนึ่งกับประเภทประเภทที่สองเนี่ยคือฝุ่นที่เกิดในพื้นที่และมันอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ลอยมาจากไกล
ครับ
มันคงอยู่ในพื้นที่เกิดการสะสมดังนั้นวิธีการจัดการก็คือจัดการแหล่งกำเนิดในพื้นที่
อืม
ถ้ากทมก็จัดการในกทมแต่ประเภทที่สองไอ้ประโทษทีประเภทที่สามคือฝุ่นที่ลอยมาจากข้างนอกเข้ามา
ครับ ครับ
ดังนั้นการเกิดไม่เหมือนกันฝุ่นเหล่านี้คือฝุ่นที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้นอกข้างนอกดังนั้นวิธีการจัดการก็ไปจัดการจุดที่มันเกิดการเผาไหม้
อืม ก็คือ
อันนี้คือหลักการของการจัดการสิ่งแวดล้อม
ไปที่แหล่งเลย
ใช่ครับ
อาจารย์มีภาพของฝุ่นตอนหลังเที่ยงคืนมาให้ดู
อ่าจะมีเรามีส่วนที่อธิบายภาพถัดไปครับเนี่ยครับในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนสิ่งที่เราเห็นก็คือความเข้มข้นเนี่ยมันสูงขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับใน
กำลังจะบอกว่า อืม ตัวไหนครับ ตัวนี้
ครับ
อ่า
นะครับในขณะเดียวกันที่ความชื้นก็มี นะครับสิ่งเหล่านี้มันทำให้ฝุ่นเหล่านี้มันดึงเอาความชื้นเข้าไปแล้วมันโตขึ้น
ครับ
มันก็ทำให้ฝุ่นหลังเที่ยงคืนเนี่ย growth ขึ้นเร็ว
อืม
นั้นในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นที่ property หรือลักษณะองค์ประกอบของฝุ่นด้วยนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เราจะพบปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนไปและในช่วงเวลาที่มีความชื้น
อืม
มีเกิดการเกิดลักษณะคุณลักษณะอากาศที่มันค่อนข้างหยุดนิ่งในเวลากลางคืน
อืม แต่อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่สำคัญ
เดี๋ยวดูครับถัดไปครับ
และผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยขึ้นเครื่องบินจะเห็นภาพนี้ มาดูเลยครับ
ครับ ในภาพถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องของ
อ่า
inversion
อ่าเนี่ยเวลาผมขึ้นเครื่องบินนะผมเห็นแบบนี้เลยนะ
ทางฝั่งขวามือเนาะ อ่า
ในช่วงเวลานี้
ครับในฝั่งฝั่งนี้เราจะเห็นว่าลักษณะอากาศที่ถ่ายจากสภาพจริงนะครับแถวถ้าก็จะเขาถ้าจำไม่ผิดแถวอ่อนนุชเนี่ยแหละภาพที่เราเห็นเนี่ยเนาะเราจะเห็นว่าช่วงช่วงช่วงนี้มันจะมีช่วงขมุกขมัวอยู่
อ่า
เปรียบเทียบกับฝั่งซ้ายมือ
ด้านนี้
ก็คือส่วนที่เราเรียกว่ามันมีอากาศเย็นแล้วมีอากาศร้อนลอยอยู่ข้างบน
อ๋อ
โดยปกติอย่างที่ผมบอกข้างบนมันต้องเย็น
ครับ
แต่นี่มันมีอากาศร้อนฉะนั้นอากาศที่มันลอยขึ้นมามันจะหยุดอยู่แถวเนี้ย
ครับ
ไม่ลอยต่อฉะนั้นการสะสมของมวลสารก็จะอยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกันกับภาพจริงที่เกิดขึ้นช่วงนี้จะเป็นช่วงขมุกขมัวที่เราพบเห็นว่าฝุ่นละอองและก๊าซต่างๆก็มีการสะสมอยู่บริเวณนี้
อืม อืม อ่า อ่า
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ เชิญอาจารย์อีกครั้งครับ งั้นเมื่อเราผมว่าเมื่อเราเห็นภาพแบบนี้น่าจะเข้าใจถึงแหล่งที่มาและกลไกการเกิดสถานการณ์ว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของช่วงเวลาเรื่องของสภาพอากาศ
ครับ ถูกต้องครับ
ดังนั้นแนวทางครับจากการที่อาจารย์ศึกษามาเป็น สิบ ปีทำไงครับเราจะรอดจากสถานการณ์แบบนี้ครับ
อย่างแรกนะครับในส่วนของแหล่งกำเนิดในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันการที่จะเข้าใจปัญหาและเข้าไปแก้แก้ให้ตรงจุดตรงเวลา ถัดออกมาครับ <coughs> ในเรื่องของ inversion และในเรื่องของปรากฏการณ์ทางด้านอุตุนิยมวิทยาเราไปห้ามเขาไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่คุณแซคทำมีประโยชน์มากก็คือการเตือน
ครับ ครับ อืม
ให้ทราบว่าอีกกี่วันวันไหนจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เมื่อกี้ผมได้ยินคำว่าอีกสักวันที่สิบเก้าเนาะเรื่องของอัตราการระบายอากาศต่ำเนื่องมาจาก
อืม
inversion เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
อ่า
วันนั้นเราควรจะทำอะไร
อ่า
ในพื้นที่เราควรจะทำอะไรกับการจราจรไหม
อย่างนี้ต้อง
ในพื้นที่เราควรจะประชาสัมพันธ์ให้คนเริ่ม เข้าใจสถานการณ์ก่อน
อย่างนี้คุณผู้ชมต้องรีบฟังการประกาศจากทางการเลยนะครับ เพราะว่าวันช่วง สิบแปด สิบเก้า เป็นช่วงที่อากาศจะนิ่ง
ครับ
เขาก็จะขอร้องเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการใช้รถนะครับ รถถ้าเราไม่สมบูรณ์อะไรก็ไปปรับปรุงเครื่องยนต์ซะอะไรเงี้ยเพื่อลดฝุ่นว่างั้นเถอะสิบแปด
ครับ ครับ ครับ
สิบเก้า คนกทมจะได้ลดการที่จะมีอากาศที่ไม่ค่อยดีหายใจเข้าไปอ่า
ครับ ครับงดกิจกรรมกลางแจ้งถ้าเราไม่จำเป็นที่ต้องออกไป
อ่า เดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของอากาศเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าแล้วจะต้อง สิบแปด สิบเก้า มันต้องน่าระวังอย่างไร
มีนิดนึงครับคุณแซค
ครับ
ฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลกระทบเฉพาะเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวเนาะ
ครับ
สิ่งที่อันหนึ่งที่เราพบจากงานวิจัยก็คือ
ครับ
ฝุ่น มันเป็นแกนของการกลั่นตัวของฝนที่จะทำให้เกิดฝน
ครับ ครับ
ถ้าฝุ่นที่ออกมาจากการเผาไหม้ เข้าไปอยู่ในบรรยากาศเยอะ มันจะทำให้ฝนตกไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
อาจารย์จะมา เรียกน้ำเรียกน้ำจิ้มจากเราอีกแล้วนะครับ <laughs> ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งว่าฝุ่นไม่ได้ส่งผลกระทบกับปอดเราเท่านั้นมันกำลังสร้างปัญหาให้กับสภาพภูมิอากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ครับ
งั้นช่วงต่อไปเราอ่าไม่ใช่ฮะ <laughs> ในอนาคตต่อไปเราน่าจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้นะครับงั้นงั้นก็ฝากคุณผู้ชมคอยติดตามไปกับ
ครับได้ครับ
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green นะครับและนี่คือช่วงที่สองของรายการที่เราติดอาวุธทางปัญญาให้คุณผู้ชมนะครับได้ทราบถึงลงลึกเข้าไปเพื่อเราเมื่อเรารู้เราจะได้หาทางป้องกันในทุกมิติในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงได้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาในช่วงต่อไปครับตอนนี้ขอขอบคุณอาจารย์สุรัตน์นะครับ
ครับ
ที่มาร่วมรายการเป็นครั้งที่สองขอบคุณมากๆเลย
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของสภาพอากาศกับการเตือนภัยว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเจอในวันต่อไปอย่างไรพรุ่งนี้ สิบเจ็ด มกราคมเดี๋ยวมาชมกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณช่วงเวลาของโลกในช่วงที่สามนะครับมาติดตามสถานการณ์อากาศและการเตือนภัยที่จะมีผลต่อคุณผู้ชมในวันรุ่งขึ้น สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันครับเริ่มที่เราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาเลยครับภาพนี้ครับยังพบว่านะครับทางตอนบนของประเทศครับก็คือในบริเวณภาคเหนือตอนบน แล้วก็ทางอีสานตอนบนรวมรวมถึงลาวตอนบนด้วยยังมีเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั้นเคลื่อนผ่านอยู่นะครับทำให้โซนทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่และตากนะครับยังคงมีอากาศแปรปรวนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้ซึ่งก็จะทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของใครตากผลผลิตอยู่ก็อาจจะต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงก็จะเกิดเรื่องของ ชีวิตและทรัพย์สินอาจจะมีปัญหาได้หากเกิดลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้หรือ ป้ายโฆษณานั้นพังลงมาทับท่านได้นะครับส่วนช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนที่ปกคลุมไทยอยู่นี้เขาจะมีกำลังอ่อนลงครับ เรื่องของความกดอากาศสูงมีกำลังอ่อนลงก็หมายความว่าเราจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นได้ได้ด้วยนะครับและในบริเวณทางภาคอีสานภาคตะวันออกนั้นก็จะมีเรื่องของหมอกเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าเรื่องของความกดอากาศสูงที่มีกำลังอ่อนลงนั้นไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่เรื่องของร้อนหรือหนาวเย็นลงน้อยลงนะครับแต่มีเรื่องของปัญหาฝุ่นละอองที่กำลังเป็นประเด็นสำคัญที่เรากำลังพูดถึงครับเพราะว่าเมื่อความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนมีกำลังอ่อนลงนั้นมันทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ครับพัดเข้ามาได้และก็เป็นสถานการณ์ที่จะทำให้ลมนิ่ง กัดกักฝุ่นไว้ในบรรยากาศครับขณะที่ลมใต้เองเนี่ยนะครับที่พัดเข้ามาจากอ่าวไทยเนี่ยครับก็จะเป็นตัวการสำคัญที่พัดเอาฝุ่นจากทางด้านล่างอย่างเช่นบริเวณกรุงเทพปริมณฑลนั้นขึ้นไปหาในบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับรวมถึงภาคกลางภาคตะวันออกครับส่วนบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในภาคใต้ตอนบนแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นั้นก็จะเจอกับปัญหาฝุ่นที่เพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ตั้งแต่ สิบแปด มกราคมเป็นต้นเป็นต้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นครับการเตือนจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมเป็นการเตือนภัยวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเตือนนะครับ สิบหก เขตในกทมครับระวังฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพคือในเขตหลักสี่จตุจักรคลองเตยพระโขนงบางนาพญาไทดินแดงห้วยขวางคลองสามวามีนบุรีสะพานสูงตลิ่งชันบางกอกน้อยทวีวัฒนาบางแคและหนองแขมครับ ส่วนสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับตามภาคต่างๆครับ สิบเจ็ด มกราคมครับนี่คือสิ่งที่ท่านต้องยังต้องระวังเรื่องของอากาศแปรปรวนอีกวันนะครับจากข้อมูลอากาศที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ส่วนตลอดระยะเวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ต่อไปนี้ครับอากาศมีแนวโน้มที่จะแห้งและต้นสัปดาห์หน้าจะหนาวเย็นลงด้วยงั้นชาวภาคเหนือครับให้ทำแนวกันไฟภาคอีสานให้ควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะครับภาคกลางให้คลุมดินและระวังเพลี้ยภาคตะวันออกก็ให้ระวังเพลี้ยเช่นกันนะครับและก็จัดการน้ำเพื่อรองรับช่วงแล้งด้วยส่วนภาคใต้ครับให้ระวังโรคเชื้อราและให้มีการฟื้นฟูแปลงปลูกด้วยนะครับ และนี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green มิติใหม่ในวงการข่าวประจำวันนี้นะครับขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันสร้างเครือข่ายรักโลกด้วยสองมือของเรานะครับภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green ครับได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบเก้านาฬิกาในช่วงของข่าวภาคค่ำครับททบห้าและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับกับ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ